ครับผมแล้วกลุ่มถัดมานะครับผมกลุ่มที่ 13 นะครับผมกลุ่มของอาจารย์ภริดาพรหมบุตรนะครับท่านนักศึกษาพร้อมแล้ว เชิญ standby อยู่ที่ กลางเวทีได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนะคะ มาจาก sec ที่ 13 นะคะ คณะแพทย์บูรณาการสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอนะคะ โครงการบาล์มจากกัญชานั่นเองค่ะ ซึ่งมีชื่อผลิตภัณฑ์ว่าคอมโบบาล์มนั่นเองค่ะ คอมโบบาล์มนะคะได้มาจากคำว่าคอมโบนะคะใช้ได้ทั้งทาแล้วก็ดมในหลอดเดียวนั่นเองค่ะ จากข้อมูลข้างต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากเพื่อนกันเลยค่ะ
ค่ะจากการทำบาล์มกัญชาของเรานะคะ ซึ่งพวกเราเป็นนักศึกษาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ ซึ่งมีความรู้แล้วก็ความเคยชินกับสมุนไพรอยู่แล้วนะคะ ก็เลยหยิบนำ product ของกัญชาขึ้นมาเพื่อประยุกต์เป็นปาล์มกัญชานะคะ ปัจจุบันนะคะตามพรบนะคะ กัญชานั้นได้กล่าวว่าเป็นสารเสพติดนะคะ แต่ว่าต่อมาเนี่ยทางที่ประชุมเนี่ยได้ลงมติว่ากัญชาเนี่ยมี ประโยชน์กับทางด้านการแพทย์แล้วก็ทางด้านวิจัยนะคะ ก็เลยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในด้านการแพทย์นะคะ เพื่อการรักษา
ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือ1นะคะ ได้สอนวิธีการใช้บาล์มกัญชานั้นเองค่ะ โดยจัดการอบรมให้ผู้ที่สนใจนะคะ 2. รณรงค์ให้ใช้บาล์มจากกัญชาค่ะ 3. นะคะ จัดทำโปสเตอร์ และแผนพับอธิบายวิธีการจัดทำบาล์มจากกัญชาค่ะ 4. ได้รู้ถึงสรรพคุณและโทษของกัญชาค่ะ 5. ได้รู้ถึงกฎหมายของกัญชานั่นเองค่ะ ส่วนวิธีขั้นตอนการทำนะคะ อันดับที่1นะคะ ก็คือละลายน้ำมันระกำและเมนทอลนะคะ แล้วก็น้ำมันยูคาลิปตัส และนำ ไประเหย นะคะ จาก2นะคะ จากนั้นนำขี้ผึ้งแล้วก็วัสลีนนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมสารสกัดกัญชาจากน้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ 3นะคะ ยกลงจากเตานะคะ เติมน้ำมันหอมระเหยจากอันดับที่1นะคะ และคนให้เข้ากันสุดท้ายตักใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็รอให้เย็นแล้วก็ปิดฝานั่นเองค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของพวกหนูที่ทำมานะคะ อันนี้จะลองให้อาจารย์
ทำมาหลายอันเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือว่าอาจารย์คนไหนสนใจที่อยากลองเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปที่บูธของพวกเราได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับผลิตภัณฑ์บาล์มกัญชาของพวกหนูนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์บาล์มกัญชานะคะ จะช่วยลดอาการปวดนะคะ แล้วก็อาการวิงเวียนศีรษะนะคะ พวกเราจัดทำสิ่งนี้เพื่อลดปัญหาสำหรับคนที่นอนไม่หลับด้วยค่ะ ช่วยในเรื่องของนอนไม่หลับนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะผลกระทบจากการนอนไม่หลับคือการเสียสุขภาพค่ะ เมื่อเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ จะทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลทำให้เกิดโรคต่างๆได้ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ พวกเราก็ตั้งใจทำขึ้นมาให้ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆ หรือว่าวัยรุ่นยุคใหม่นะคะ ได้เข้าถึงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเชิญไปที่หน้าบูธของเราได้เลยค่ะ มีตัวทดลองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีแบบประเมินนะคะ แล้วก็มีรูปเล่มอย่างเป็นแบบว่าทางการที่บูธเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค พี่ถามนิดนึงข้อจำกัดในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรบ้าง
ข้อจำกัดในการใช้เหรอคะ
ใช่แบบ
ก็พวกหนูสารสกัดมาแล้วค่ะว่าปริมาณมันพอดีกับการใช้ไม่เป็นอันตรายค่ะ สามารถใช้ได้
เด็กก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ค่ะ
เอา
ใช้ได้ค่ะ
เราไปทดสอบกับเด็กเลยเหรอหรือว่ายังไงเอ่ย
คืออันนี้ตอนที่หนูทำก็คือเอาไปทาแล้วก็คืออันนี้ก็เหมือนกับว่าแก้คัดจมูกได้อารมณ์เหมือนวิกเหมือนกันด้วยค่ะ
สรรพคุณของตัวนี้ก็คือแน่นอนก็คือช่วยผ่อนคลายให้นอนหลับง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็สองอะไรนะแก้วิงเวียนเหรอ
ช่วยบรรเทาปวดค่ะ
วิงวิปวดหัวค่ะ
อันนี้คือเราไปทดสอบแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้กับใครอ่ะที่จะไปทดสอบ
ก็ทดสอบจากครอบครัวของพวกหนูแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ เพื่อนๆในห้อง
ครอบครัวคือตั้งแต่เด็กจนถึง วัยสูงอายุเลยเหรอ
ส่วนใหญ่เป็นสูงอายุค่ะ
อ่ะแล้วไหนบอกว่าเมื่อกี้นี่บอกว่าเด็กถึงใช้ได้
ก็ มีเด็กด้วยแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเยอะ หมายถึงว่า
อาจจะไม่ใช่เด็กขนาดเบบีอะค่ะ
ใช่ เบบีอะค่ะ
โอเค
เป็นเด็กแบบว่า6 ขวบ
อ๋อแล้วทีเนี้ยพี่มองว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีน่าสนใจเนาะ สมุนไพรมันมีเยอะแยะทำไมเราถึงเลือกกัญชามา
อ๋อก็หนูรู้สึกว่ากัญชานะคะแบบ ทุกคนอาจจะมองว่ามัน
ผิดกฎหมาย
ใช่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็กัญชามันเพิ่ง เป็น พ้นจากพรบใช่ไหมคะมาเป็นสมุนไพรเพื่อการทางด้านการแพทย์ค่ะหนูก็เลยอยากจะหยิบมันมาเพื่อชูว่ามันคือประโยชน์อย่างหนึ่งเพื่อใช้ในการรักษาทางด้านการแพทย์ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือพวกเราเรียนเกี่ยวกับสายนี้ด้วยค่ะก็เอามาพัฒนามากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอบคำถามดีมากๆเลยค่ะถูกใจมากเลย
กลุ่มถัดมานะครับผมกลุ่มที่ 15 นะครับผมอาจารย์ผู้สอนนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิสราศิระมณีรัตน์นะครับผมเรียนเชิญครับผม
สวัสดีค่ะ พวกเราเสก15 มาจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรและคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมค่ะ
ฮัลโหล ของเรานะคะจะทำโครงการจิตอาสาค่ะ เนื่องในปัจจุบันนะคะนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยมีจำนวนมาก แต่การช่วยการทำการศึกช่วยการทำจิตอาสามีน้อยลง พวกเราเลยจัดโครงการนี้เพื่อส่งเสริมการทำจิตอาสาในมหาวิทยาลัย โดยเริ่มจากการ เก็บกวาดในบริเวณมหาวิทยาลัย การปลูกต้นไม้ การกล้าที่จะแจกถุงยางอนามัย และการแจกผ้าอนามัยเพื่อให้แก่นักศึกษาผู้หญิงค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะก็คือเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ แล้วก็เพื่อแสดงออกถึงพฤติกรรมของนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการค่ะ 3นะคะเพื่อให้นักศึกษาได้รับรู้และปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีค่ะ
ต่อเลย นี่ต่อเลย
วิธีดำเนินโครงการนะคะ การสำรวจคือเราจะสำรวจก่อนนะคะว่าสภาพปัญหาต่างๆของในมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะไป ในพื้นที่แล้วก็ไปจัดการในพื้นที่ค่ะ อย่างเช่นการเก็บขยะอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีการ แจกผ้าอนามัยที่ตึกรปค่ะ เพราะว่า มันไม่มีผ้าอนามัยในห้องน้ำเวลาผู้หญิงเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ย ก็จะไปแจกให้เขาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เราไปสำรวจปัญหาไปสำรวจที่ไหน แล้วก็พบปัญหาอะไรคะ แล้วทำไมถึงแจกผ้าอนามัย
การแจกผ้าอนามัยนะคะ เป็นปัญหาของผู้หญิงส่วนมากที่บางทีมันมาเราอาจจะไม่ได้รู้ได้และ เราก็ไม่ได้พกผ้าอนามัยเป็นประจำใช่ไหมคะ แต่การที่เราเอาไปไว้ในห้องน้ำเผื่อบางทีเราฉุกเฉินที่มันมากระทันหันจริง ๆ มันจะช่วยในการที่เราไม่ต้องออกไปซื้อที่ไกลๆ มันจะเป็นการแก้ขัดไปก่อนเพื่อไม่ให้เลอะกางเกง
คือหนูไม่ได้ไปแจก คือเอาไปวางไว้ในห้องน้ำเหมือนเอาไว้ให้หยิบฟรี แล้วไปเอาผ้าอนามัยมาจากไหนคะ
เป็นการช่วยเหลือของเพื่อนในเสกค่ะ ในการบริจาคมาช่วยการแจกในทุกๆคน
อ๋อ อ๋อช่วยกันนำส่วนตัวมาเอาไว้ไปแจกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันที่ยังไม่ได้ใช้ค่ะ
เรามองว่ามันถ้าเป็นแจกมันจะยั่งยืนยังไงอะคะ มันก็ต้องแจกอยู่เรื่อยๆเหรอคะแล้วเราจะมีกลุ่มเรากี่คนเราจะมีกำลังแจกได้ เยอะไหมคะ
ถ่ายทอดการสื่อสารนะคะว่าจริงๆเราบอกกับคนต่อๆใครที่มี แบบเหมือนผ้าอนามัยแบบอยากร่วมในการแจกด้วยใช่ชักชวน
ชักชวนคนอื่นให้เข้ามาเข้าร่วมจิตอาสาค่ะเมื่อกี้ฉันยังถามอยู่เลยว่าไปสำรวจแล้วเจอปัญหาอะไรคะ
เจอปัญหาขยะค่ะเวลาทิ้งขยะแบบไม่ตรงถังไม่เข้าถังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกหนูก็เลยไปเก็บขยะกันไปกวาดขยะค่ะกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทำเองหรือว่าไปรณรงค์ชวนคนอื่นมาช่วยกัน
ไปทำกันเองค่ะไม่ได้รณรงค์
กลุ่มนึงมีกี่คนคะเนี่ยแล้วก็
70
70กว่าคนค่ะ
70คนแล้วมีคนช่วยทำโครงการจิตอาสานี้กี่คนคะ
แบ่งกันออกไปค่ะเป็นแบบแยกกันไปทำแต่ละจิตอาสาค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้ก็เบาๆเบาๆนะคะ ถามเบาๆไม่เยอะมากนะคะกำลังดี ถัดไปนะคะ กลุ่มถัดไปเลยค่ะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ กลุ่มที่ 16 นะคะ